เดือนกรกฎาคม ฮะใครนะเนี่ยนะอ๋อใช่ไหมอยากอยากให้มั่นใจตรงนี้นะ เพราะว่าจริงๆที่ผ่านมาอำเภอหนองเสือที่ดีมากเลย ขอยืนยันมันก็เป็นสิ่งที่มีการพูดคุยแต่เราก็อาจจะประมาทผมยกตัวอย่างเช่น ลูกไปเรียนอยู่กทม
น่าน่าจะมาถึงบ่ายสาม แล้วเดี๋ยวเราจะมีมาสวอป พอเก็บเก็บแบบปุ๊บสวอปจะมาถ้าเกิดว่ามีคนมาเดี๋ยวต้องมาดัก อ๋อเข็มเข็มสองนะ ชั่งน้ำหนักวัดความดันได้
วัดแล้วพี่แต่ว่าหนูว่าหนูกลัวหนูกลัว
อ๋อ
แต่ว่าหนูใจไม่สั่นอะไรไม่สั่นไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรโอเคเข็มสองแล้วนะ
แต่หนูกลัวเองแหละกลัวที่วัดความดัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับครับ เข็มแอสตราเข็มสองก็คือวันนี้เลยครับ
เข็มสอง
คุณป้าครับ ชูสองนิ้วหน่อย
สวัสดีครับวันนี้ผมหมอวิโรจน์จากโรงพยาบาลหนองเสือนะครับวันนี้เป็นการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นวันที่สองนะฮะ เราได้รับวัคซีนมาก็จากแอสตราเซเนกาเนี่ยเก้าสิบห้าขวดนะครับแล้วก็ฉีดประชาชนนะครับประมาณเกือบเกือบ สองพัน สองพัน รายตามที่นัดในแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะฮะ เราวางแผนไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจองของประชาชนเนี่ย จองมา รายวันเนี่ยอยู่ในช่วงของเดือนมิถุนาทั้งหมดแต่ถ้ามันกระจัดกระจายเนี่ยเราแผนว่าเราวางแผนว่าจะเชิญประชาชนมาฉีดให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้คือ ภายในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนา ซึ่งก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีจากประชาชนนะครับแล้วเราก็เตรียมบุคลากรไว้อย่างพร้อมเพรียงในการให้การบริการประชาชนให้ได้รับความสะดวกสบายนะครับมีระยะห่างนะฮะแล้วก็ลดการรอคอยนะครับแต่แน่นอนที่สุดนะครับมาตรฐานในการฉีดวัคซีนยังมีนะครับประชาชนนั่งรอสังเกตอาการอย่างน้อย สามสิบ นาทีก่อนที่เราจะให้ประชาชนกลับบ้านครับ
แล้วในส่วนของเอ่อในการลงทะเบียนขอรับวัคซีนมีจำนวนเท่าไหร่ครับ
ที่ลงทะเบียนไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ลงทะเบียนไว้ในแอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ยก็เกือบ สองพัน รายอย่างที่เรียนให้ทราบซึ่งจำนวนนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะได้รับการฉีดตามที่ผู้ป่วยได้ลงทะเบียนไว้ครับ
แล้ว เอ่อ ตอนนี้มีรายงานว่าผลกระทบข้างเคียงอะไรมีบ้างไหมครับ
ต้องยืนยันในคำพูดนะครับว่าวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนที่เราฉีดเร็วที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนที่มีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้การฉีดได้ประโยชน์แน่นอนนะครับผลข้างเคียงก็อย่างที่เรียนให้ทราบหรืออย่างที่สื่อทั้งหลายทราบหรือแม้กระทั่งในส่วนของผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขนะครับไอ้ผล ผลข้างเคียงเล็กๆน้อยๆเช่นการ เจ็บปวดบริเวณที่ฉีดนะครับการจะมีไข้ในวันถึงสองวันแรกอาจจะพบได้ผมใช้คำว่าประปรายนะครับแต่ประเภทหนักๆรุนแรงประเภทล้มหมอนนอนเสื่อยังไม่มีเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เป็นไงครับ ฉีดแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีไม่เป็นไรค่ะ ทีแรกจะฉีดก่อนฉีดความดันมันขึ้น
อืม อ๋อ
ค่ะ
รู้สึก รู้สึกมีอาการ มีอาการแพ้ มีอาการอะไรไหมครับ?
ไม่ไม่มีอะค่ะ ปกติอะ
อืม ฉีด ฉีดของอะไรครับผม
แอสตราค่ะ
แอสตราเซเนกา ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
ไม่มีผลข้างเคียงตอนนี้
ไม่มีอะค่ะ <chuckles> ตอนนี้ไม่มีอะไร
คุณป้าอายุเท่าไรแล้วครับ
หกสิบสี่ค่ะ
มีโรคประจำตัวไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อ ไม่มีใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ